ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มี เอฟ ซี ส่งของอะไรถึง ลุงช่างนะคะ ป้าสวนผัก มาจากลุงพันธุ์ไทยมานอกเด้อโอ้ ผลิตภัณฑ์ของลุงพันธุ์มาแล้วนะคะ ในนี้เขียนว่าหมูกระจกนะคะ เดี๋ยวเรารอลุงป้ามาเปิดเนาะนะคะ พอดีแอดแอนก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว นะก็เลยรับ นะสินค้านะคะ นะรับกล่องเนาะ นะคะ อืม
ขอบคุณเด้อลุงพลป้าแตน ให้อายุมั่นขวัญยืน อายุดีมีแรง คิดอันใดก็ให้เจ้าได้อันนั้นเด้อลุงพลป้าแตน
สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
เศร้าไว้ไว้เด้อยาย ค่ะ เคยใช้อยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ของเก่ามันพังเนาะ
จ้า
จ้าของเก่าพัง เพิ่นอันป่วยจักปีแล้วเนี่ย
ว้าย มีเศร้าหรอบ่
โอ้เป็นเศร้าปีแล้วบ่
โอ้ยนอนติดแต่นี่เศร้าหรอเด้อ
จ้าอันหนูเป็น สะพานบุญจากลุงพลป้าแตน
อืม
เพิ่น
ลุงพลป้าแตน
จากจากยายอุ่นค่ะ เพิ่นมอบอัน ที่นอนลม
เอามาให้เลยใส่เลยเลยมาหัวเลย
มอบสิ่งของให้ยายค่ะ
ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเซินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควาน โอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมกข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลเฝ้า ว่าเสือน เบิกบาย สี สุขวานพระโพ
ดีได้ได้ใช้คู่กันกับเตียงที่
ดีใจ
เอฟ ซี ที่ป้าแตนเอาไปมอบที่อนามัย
ใช่ใช่ ครับ
อืม
ดีใจคือแบบว่า
ค่ะ
อืม
เราแบบ เราจริงๆคิดถึงยายอุ่นมากเลยแต่ว่า ก็คือวันนี้เนี่ยมอบในนามยายอุ่นนะคะให้
ครับ
ไว้บุญกุศลตรงนี้เรามอบให้ยายอุ่นได้ได้รับไปเลยเป็นอานิสงส์เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้คิดถึงว่าผู้ป่วยติดเตียงถ้ามีที่นอนเป่าลมเนี่ย อ่า มันจะเกิดอาการแบบแผลกดทับอะไรเงี้ยแบบน้อยมากน้อยมากแทบจะไม่มี
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
ให้
เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปเนาะที่มาของรายการแหละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวแก้วเอาสมบัติใหม่เหมือนเสือใช่ไหม
<laughs> รุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
อ่า รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
<laughs>
อ่าจะได้มาดูแล
ไปอบรมพรุ่งนี้ด้วยกันค่ะ
รุ่นเดียวกันปีหกแปด
มอบให้เดี๋ยวก็มีอีกคนนึงที่พี่เดี๋ยวให้พี่มาเป็นคนไปมอบให้อ่าที่บ้านสามัคคีนะบ้านสามัคคี
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ก็ถ้าหากว่ามีอีกอะไรพี่มาก็แจ้งก็ได้
ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะ
วันนี้มาสองที่นะแต่อีกที่หนึ่งก็ให้พี่มาไป
ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณ คุณยายอุ่นเนาะคุณของคุณยายและเอฟ
ใช่ค่ะ
ซี ค่ะทุกท่านค่ะที่มอบที่นอนเป่าลมให้อันนี้ก็คือเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายเลยค่ะ
อืม
เป็นลูกเขยของของน้าเป็นลูกเขยของน้า
ครับ
น้าก็คือน้องของแม่ค่ะ
อืม
ครับ
อันนั้นก็คือน้องสาวแม่นั่นก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> สอง
อืม
ป่วยคู่กันเลยค่ะแต่ว่าลูกเขยก็จะหนักกว่า
อืม
ผ่าตัดหัวใจเนาะ
อ่าเริ่มจาก
อันนี้คือเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแผล
หัวใจด้วย
เริ่มจากผ่าตัดหัวใจ
เข้ามาได้
แล้วก็
อืม
ลามไปถึงฝี ฝีในสะโพก
อันนี้หลายปีหรือยังคะที่ไม่สบายแบบนี้
อันนี้ตั้งแต่ปีหกห้า
ปีหกห้า
อ่าประมาณ
อืม
ก็ช่วงตุลาหกห้า แล้วก็เป็นมาเรื่อย
เป็นมาเรื่อย
ครบปีผ่าตัดครบปีแล้วก็มาเป็นฝี
อืม
สี่เม็ดตรงสะโพก
โอ้เป็นฝีอีก
นี่เพิ่งครบ ครบปีปีนี้
ค่ะ
ก็ อ่าขาอ่อนแรง
อืม
ไม่รู้เป็นบุญหรือเป็นอะไรวาสนาอะไรยังไงทำไมได้เป็นเราเป็นผู้ป่วย
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ไอ้เขาเรียกแล้วถ้าเราคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็กำลังใจดีนะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีความสุขได้
นี่แหละก็
อันนี้ ผ่าตัดใหญ่เลยเนาะผ่าตัดตั้งแต่หัวใจผ่ามาทั้งแผลตั้งมาถึง
ตัดใจก็ตัดหัวใจ ก็
แต่ดูดูสีหน้าท่าทางคนสดชื่น
ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ
อืม
ก็หัวใจล้มเหลว หยุดหายใจไปแล้วสองนาที
โอ้นี่ป้าก็มีความเสี่ยงแล้วนะไปตรวจร่างกายมาแล้ว
ค่ะ
ต้องระวังครับ
หัวใจเวลาโมโหผัวต้องระวังนะ
อ่าทำงานหนักพักผ่อนน้อย
อืมมันเป็นอย่างนั้นเลยเราก็กลางคืนตัดคลิป
อืม
อ่าครับ
ไลฟ์สดกันอยู่ระนาวต้อง
เนี่ยเนี่ย
อืม
ระวัง
ใช่
ทำงานหนักนอนวันหนึ่งไม่กี่ก็เป็น
ไม่กี่กี่ชั่วโมง
เป็นเจ้าของบริษัทเองเนาะทำทำธุรกิจตัวเอง
ครับ
ครับ
เกี่ยวกับลงลงพิมพ์ลงพิมพ์
อ่าเป็นทำแม่พิมพ์ให้กับโรงพิมพ์
ค่ะ
นิตยสารพวกแมกกาซีนต่างๆที่
ค่ะ
ลุงก็ต้องระวังอะลุงก็ทำงานทั้งวี่ทั้งวัน
แต่ก็สรุปแล้วก็ไม่เหลืออะไร
อืม
ทุกอย่างก็ผ่าน
ยังมีชีวิตอยู่
ก็เหลือชีวิต
สู้ๆเนาะ
ใช่ค่ะมีลมหายใจแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ไปต่อค่ะพวกหนูก็สู้เหมือนกัน
ครับก็ขอเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณทั้งยายอุ่นแล้วก็
เอฟ ซี ด้วยค่ะที่ร่วมซื้อสินค้าแล้วก็ได้ที่นอนตัวนี้มา
ครับ ครับและลุงพลป้าแตน
ค่ะ
ที่เป็นตัวตั้งตัวตีจนเตียงอของอนามัย
เอฟซี
บ้านจำปาดง
ค่ะใช่ด้วย
ครับ ที่ได้อานิสงส์ร่วมกับทั้งผมซึ่งไม่ได้คาดคิดว่าผมจะได้มานอนเตียงในของลุงพลป้าแตนแถมยังได้รับไปเบาะลมพิเศษอีกแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศของลุงพลป้าแตนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าได้เป็นเหมือนผมนะให้ผมเป็นเคสตัวอย่างว่าการทำงานแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นยังไงป่วยแล้วเหมือนกับอ่าเป็นโดมิโน
อืมมันจะ
เพราะว่าร่างกายมันเหมือนกับมันอ่อนแอ
อืม
สุดๆไม่มีภูมิคุ้มกันครับขอขอบคุณมากครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ มอบแล้วนะคะ ขอให้หายไวๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หายไวๆเด้อ
เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ